นี่ครับมื้อนี้สิบ ผัด เผ็ดกบแซ่บๆนะครับเนาะก็มี เครื่องปรุง สำเร็จที่ว่าเฮาแต่งไว้แล้วเนาะนี่ก็มีกระเทียม ใส่ลงไป นี่พริกแห้งใส่ลงไป กะปิ โอ้ไปหาเลยผมมีแนวตักตัวนี้ นี่นะครับตักได้ให้เราแล้วครับ นี่ ใส่กะปิไปเล็กน้อยเนาะนี่โอ้แนวแสบแนวนัว ใส่น้ำมันลงไปจักหน่อย นี่ก็เอาพริกที่เขาตำไว้ใส่ลงไป เดี๋ยวคั่วให้มันเหลืองๆจักหน่อย เดี๋ยวคั่วให้มันเหลืองๆจักหน่อยเนาะ มันนี่เริ่มหอมแล้วเขาก็ใส่ กบลงไปบัดนี้ กบก็ใส่ลงไปแล้ว โอ้เริ่มหอมแล้วบัดนี้ ต้องรอนะครับนี่ ซีอิ๊วหวานง่วนเชียงนะครับ ใส่ลงไปหน่อย ซอสฝาเขียว สักนิด แล้วก็น้ำมันหอย ตราแม่ประนอมเล็กน้อย ใส่ลงไป นี่ผงนัว อุ้ยน่าแซ่บนี่น้ำปลา เขาเตรียมไว้แล้วเอาจักหน่อยพ่อ โอเคแบบนี้ หยดน้ำลงไปจักหน่อยกันไหม หอมแล้ววันนี้ ไม่ต้องอีหยังมากมาย แนวกินแบบบ้านๆ เริ่มหอมแล้วพี่น้อง นี่อาหารเช้าของเรา ในมือนี้นะครับเนาะ หอมแล้ว โอ้หอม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  ซีมจักหน่อย อือแซ่บแล้ว โอเคอีกหน่อยเดี๋ยวให้ สุกดีๆสักหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวจัดการ โอ้หมดแล้วพี่น้อง หอมแล้ววันนี้ โอ้ดีแซ่บมื้อนี้ นี่ครับผักอีตูไทยลงไป
เอาไปกบ
โอเคเมนูพร้อมเสิร์ฟวันนี้ โอ้นี่ เรียบร้อยพี่น้อง
เออผัดผักเลย
ชิมดู เอาจังหน่อย โอ้แซ่บ ไปเลยเอาข้าวเหนียวมามาเนี่ย โอเค